หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา ตามี
วันนี้จะมา
คือมาได้สักทีนะ pre-order คือรอนานมาก ไม่ได้เอากันใช้กันไกล
ผมโยนใหญ่ได้ โยน
เราโยนจริงอะ เฮ้ยน้องคนนี้ขยะ
พี่มิก You marry me?
กลาง ขอสู้ชีวิตอะ คือกูจำสีอะไรไปคือลืมแล้วอะ เพราะฉันเป็นคนไว้ ไว้ไว้ ไว้ไว้ เย้
พวกเธอซื้ออะไรกันมา
ซื้อกุญแจ
ซื้อจากไหน
pre-order มาในทวิต
นี่ของใครนะของพี่มิก
เย้
คุยโคตรนุ่มมาก
ใจฮาวายหายเลย
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เรา